ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน เดินตามน้าทำไม เดินตามทำไม ตอนนี้นะคะมะขามยังไม่รู้ว่าคุณแม่เขากำลังกลับบ้าน คือ ตอนน้าเข้าบ้านคุณยายพยายามเก็บมะขามแล้ว แต่ว่ามะขามก็หนีออกมาจากบ้านได้ ทีนี้ตอนนี้แม่หมิวโทรมาบอกว่าแม่หมิวกำลังจะถึงบ้าน แล้วน้ำมดก็พยายามเก็บมะขามแล้ว แต่มะขามก็ไม่ยอมเข้าบ้าน ส่วนมะตูมนั้นก็อยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ปกติอะเวลาน้ำมดกลับมาจากที่ทำงานอะ ถ้ามะขามอยู่นอกบ้านอะถึงเขาจะอยากเล่น กับน้ำมดกับพี่มาร์คพี่เมฆแค่ไหน แต่เขาจะรู้ว่าเขาต้องเข้าไปรอไปอยู่ในบ้าน แล้วก็ปิดประตูไว้ เพื่อป้องกันอันตราย ทีนี้ มะขามกับมะตูมอะชอบเล่นกับแม่มาก เวลาแม่มาเขาจะตื่นเต้นเป็นพิเศษ ก็เลยอยากจะรู้ว่า ถ้าแม่หมิวมาถึงบ้านแล้วมะขามยังอยู่ข้างนอกเนี่ย เขาจะยอมเข้าไปเก็บตัวอยู่ในบ้านแต่โดยดี เพื่อให้แม่เอารถเข้าบ้านหรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างที่ น้ำมดคิดหรือเปล่า ก็คืออยากจะเล่นกับแม่ แต่ ก็ยอมเข้าไปแต่โดยดี หรือ ไม่ยอมเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นแบบไหน ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอแม่ก่อนนะ ตอนนี้มะตูมยังไม่รู้ตัวนะว่าประตูบ้านไม่ได้ล็อก ยอมให้ปล่อยมาตั้งนานแล้ว มะตูมยังไม่รู้ ตอนนี้เราก็มารอรุ้นนะคะ ว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวรอตอน แม่หมิวกลับมา เดี๋ยวน้ำมดจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะคะทุกคน ใช่ไหมครับมะขาม ให้ไม้ให้มือ เป็นเด็กดี โอ้ลูลู อ่ะ อ้วนอ้วนมาแล้วเหรอ อ้วนมาแล้วเหรอ อ้วนรู้ป่ะเนี่ยว่าแม่อ้วนกำลังจะมาเนี่ย อ้วนนอนเย็นอยู่ในบ้านอย่างเดียวเลยนะ อ่ะยองกับพี่ขามรอก่อน อย่ามาดูปฏิกิริยาเด็กๆทั้งสองตัวกันนะคะว่าจะยอมเข้าบ้านแต่โดยดีไหมตอนนี้ก็ปล่อยให้หยอกกันก่อนนะคะ ใครนะ ใครวะ <laughs> ขี่รถวนไปวนมา แม่จิวของเรานั่นเอง เด็กๆยังไม่รู้ว่าแม่มาเหรอหรืองงอยู่ใช่แม่เปล่าแม่ไม่กลับบ้านหลายวันนะพี่ก็จะงงๆแล้ว ใช่แม่เปล่า แม่พี่เปล่ารู้แล้วตอนนี้รู้แล้วรู้แล้วว่าแม่มาแล้ว <laughs> ไป ไปเด็กๆ นอนต้องเข้าบ้านแล้วแหละ ไม่ไม่ไปแม่จะรถเข้าบ้านไปขามตุ้มเข้าบ้านมาแล้ว มามามา ไป ไปลูกเข้าบ้านก่อนเร็วมาเร็วแม่จะได้เข้าบ้านกันไม่ไม่ไม่ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาตุ้มขามาตุ้มขามาเร็ว เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านแม่จะได้เข้าบ้านโอเค เข้าไปแต่โดยดีนะคะทุกคน <laughs> อย่านะมดต้องล็อกแหละเพราะว่าไม่ไว้ใจ เป็นไปตาม เสียงดังนิดนึง โอเคต้องล็อกอย่างนี้นะ เพราะว่าไว้ใจไม่ได้โอเค ในที่สุด พี่ขามกับน้องตูมก็ ยอมเข้าบ้านแต่โดยดีตอนนี้ก็ขอเปิดประตูให้ พี่เมฆพี่เมฆไปปิดชั้นอีกชั้นหนึ่งแล้ว พี่เมฆดันไว้ก่อนนะดันไว้ก่อนแม่ให้แม่เปิดประตูให้ป้าหมิวเข้าก่อน อ่ะโอเค แล้วคุณแม่ของเราก็ เตรียมน่วมได้เลยนะคะ เดี๋ยวพอแม่เข้าบ้านปิดประตูเรียบร้อยแล้วนมดจะ เปิดประตู ให้หมามาลุมสกรรมแม่ <laughs> ดีไหมเอ่ย <laughs> โอเค แม่เข้าบ้านเรียบร้อย สองมะ เป็นเด็กดี ถึงอยากจะเล่นกับแม่แค่ไหนก็รู้นะ ว่าจะต้อง เข้าไปข้างในบ้านก่อนเพื่อที่จะ ให้แม่เอารถเข้าบ้าน พี่แม่ครับ เปิดประตูให้น้องออกมา ยำป้าหมิวกัน วันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะสวยๆนะคะ วันนี้ พร้อมหรือเปล่ากับการวิ่งหลบลูก โอ้โห โอ้โห อาจจะมีการหย่องจนกระโปรงเปิดหรือฝืน ก็มันคิดถึง อ๋อ ขอสักหน่อย
โอ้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 
โอ้
โอ้โอ้โอ้ อ่ะเห็นไหม โอเคโอเค
แข่งแย่งกันเล็กน้อยนะคะ
แยกกันแยก
เอาเป็นว่าวันนี้ mission complete นะทุกคน พี่ขามน้องตูม ยอมให้แม่ ยอมเข้าไปในบ้านเพื่อที่จะให้แม่เอารถเข้าบ้านได้อย่างปลอดภัยนะคะ อ้วนของเรา
หมู หมูหรือหมาเนี่ยหมูหรือหมาเนี่ย
แม่กระบุลลี่ลุกไปเถอะ ส่วนนู้นก็ขอเช็คอินนิดนึง
อ่ะพี่ขามไม่หาแม่เลยเฮ้ยพี่ขามอ่ะ
ถามบอกถามเช็คอินจองก่อนไปตูมทับเร็ว
จองก่อน
ทับรอยพี่เร็ว
สี่ล้อไง จูมจะขี่ไหวไหมสี่ล้ออะ
ตูมบอกว่า แม่นั่ง ยมยังนั่งฉี่อยู่เลยอ่ะ <laughs> พี่ขามเล่งจะเล็งทั้งสี่ล้อไม่ได้นะ ตูมทรงตัวไม่ค่อยอยู่
จูมแม่อยู่นี่จูม อ้วนอ้วนเป็นหนุ่มแล้วว่าดูอ้วนเป็นหนุ่มแล้วค่ะ
โอเค
ขนนี้นะขนเปลี่ยนแล้วเนี่ยตรงเนี้ยที่ผ่าตัดก็ขึ้นแล้วเนี่ย แม่ดูสายตาก่อน
สายตาขอไปฉี่ทับล้อพี่ขามก่อนนะแม่นะ วันนี้พี่สองตัวเก่งมากเลยนะแม่นะ
อ้วน
โอเค
นะพี่ถามโอ้โหรอจ้องพี่เขาอยู่อะนะ
โอเค ใครบอกให้ทำอย่างนี้
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อ่ะ จบข่าว สวัสดี บาย
อ่ะจุ๊บแม่กันจุ๊บแม่กัน